แดนเซอร์เสียงมา สู้เขา เฮ้ย แกนั่นของแท้แกบอกว่าแกมีของแก่ฉันก็เลยต้องลงบอกแม่ขวดตังสองร้อยมาแก่อะและยืนมือทำสูงโคตรแม่จะเดินมาทำอะไรก็ไม่รู้อะบอกฉันแน่ฉันไม่รู้อะอัดเพลงมือโต๊ะสามูอะฉันเมาอยู่ในสตูแกก็รู้ว่าจะของแท้เรื่องของเรื่องแท้ฉันไม่กลัวไหนๆสามารถเป็นซิปจะเอาหมดแท้ตาไม่ได้เอาฉันก็จะไหนแกอะของแท้ของแท้แล้วก็ได้ของแท้แล้วก็ได้ของแท้ของแท้เจ้าหวังของแท้ของแท้ของแท้แกนี่แหละของแท้เจ้าหวังของแท้ของแท้แกนี่แหละนะของแท้เจ้าหวังของแท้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 เจ้าหวังแกนี่แหละของแท้เจ้าหวังของแท้เจ้าหวังของแท้ของแท้ของแท้แกนี่แหละของแท้เจ้าหวังของแท้ของแท้แกนี่แหละนะของแท้เจ้าหวังของแท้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 เจ้าหวังแกนี่แหละ ของแท้เจ้าหวัง
ขอบคุณครับขอบคุณรางวัลน้ำใจนะครับ เพลงสั้นๆแบบฉบับลำเพลินโชว์ ฝีมือของยอมแหล และหมอแปดบอลที่บอก เอว
มีหอยยาง กาลสแสงมีหัวใจที่เปรี้ยวจะที่ยังทำแต่หัวเดียวตอนแรกเป็นมือแต่ตอนแรกไม่เสียว ไม่ลำมันก็ตั้งตั้งแต่มันก็เป็นเพลงเล็กแค่ปีจะต้องทำกันเลยคนจะเข้ามาก็เสียเข้ามาก็ไม่ไหวไอ้นี่มันเป็นไปได้ไงที่นี่มันเป็น ไม่ลำไม่ลำไม่ลำเลย ไม่ลำไม่ลำไม่ลำเลยไม่ลำไม่ลำไม่ลำเลย ไม่ลำไม่ลำไม่ลำเลย มา
โอ้ยยังไงก็ไม่รู้อีคนนี้แค่ก็ไม่รู้ว่าอยากมาเห็นมาจากไหนอะเอาแล้วก็เลยไม่จะทำเพื่อนบ้างนะนี่ในช่วยหยุดได้ไหมไม่งั้นกูร้องตามแล้ว โอ้ยเอาแล้วก็คันหูอะไรยุกยิกกูไม่รู้เดี๋ยวเอาเราโคลาดหูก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 ูมันโอ้ยผมดองงอแงผมจะดูไม่ไหวแล้วมันเป็นไปได้ไงคนนี้จะเอาผม
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย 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 เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
มันต้องอย่างนี้สิเว้ยฮะ
ได้ข่าวว่าคุณชอบหมาผมชอบหมาคุณชอบไหมอ่ะไม่จะเป็นลำผมยิ้มไฟเวลาเพลงผมก็ผมว่าสายอยากเรื่องเรื่องเมลอนนะผมอยากกดไปที่กดไหลอยากจนนั้นนั้นผมรู้ว่าจริงจ้าจะจริงได้ไงนะโอ้ยนังมันที่จะต้องมันผมมันกันทำในงานเป็นน้อยนั่นแหละแต่มันไม่ตกต่อยยักษ์กับเมลอนมาซอยเธอละห้าละก็หันละก็ซอยอยากจึงลิงกับซอยจึงลิงกับซอยที่จะไม่แต่เป็นจริงนี่เป็นรักตัวซอยผมนั้น
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย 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 เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
มันต้องอย่างนี้ช่วยฮะ
ขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจจากแฟนๆพี่น้องชาวมหาสารคาม พี่น้องแฟนๆจากทุกๆสถานที่ วันนี้ให้เกียรติเดินทางเป็นกำลังใจ ให้กับสาวน้อยลำเพลินโชว์กับคอนเสิร์ตปิดฤดูกาล เสียงปรบมือสดๆเป็นแห่งใจให้กับศิลปินครับพี่น้องครับขอบคุณทุกความรักทุกแรงใจพี่น้องแฟนๆหน้าเวทีครับขอบคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงพี่น้องแฟนๆชาวมหาสารคามพี่น้องจากทุกๆสถานที่เมื่อนี้ให้เกียรติเดินทางเป็นกำลังใจให้กับลูกเต่าลูกหลานสุดท้ายปลายสายครับสำหรับค่ำคืนนี้กับคอนเสิร์ตปิดฤดูกาลนะครับของลูกหลานสาวน้อยลำเพลินโชว์หลังจากที่นะครับรับใส่พี่น้องมาตลอดหนึ่งฤดูกาลเต็มเพราะฉะนั้นแล้วนะครับขอบคุณหลายๆความรักความแพงศรัทธาของพี่ของน้องที่ลืมไม่ได้ขอกราบขอบพระคุณเจ้าของสถานที่นะครับที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการแสดงค่ำคืนนี้ตลอดทั้งพี่ๆเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ทุกท่านทุกนายครับที่ลืมบ่ได้อีหลีกราบขอบพระคุณพี่น้องแฟนๆจากทุกๆสถานที่นะครับอยู่น้ำกันจนฮอดสอดแจงเด้อพี่น้องเด้ออีก